ร้านโจ๊กสามย่านในตำนาน มาเปิดที่เชียงใหม่กันแล้วนะคะทุกคน ร้านเขาเปิดมาตั้งกว่า เจ็ดสิบ ปีนะเป็นร้านที่เชฟต้นหรือว่าเชฟระดับมิชลินแนะนำเลยนะคะ เข็มก็ต้องบุกมากินสิ ตอนเช้าบรรยากาศดีๆอย่างนี้ต้องเหมาะกับการมากินโจ๊กที่สุด ร้านอยู่ในตลาดธานีตรงข้ามเชียงใหม่ไดเรกเลยค่ะ จุดเด่นที่นี่นะคะ เนื้อโจ๊กเขาจะมีความเนียนนุ่มละมุนลิ้น แล้วตัวหมูเด้งอะทุกคนชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย เราสั่งโจ๊กเครื่องในไข่เยี่ยวม้าค่ะ มีไข่เค็มแล้วก็โจ๊กหมูไข่ลวกจ้า เพิ่มปาท่องโก๋เพื่อความกรุบกรอบ หลังจากนั้นก็ปรุงตามใจชอบแล้วก็กินเลยค่ะ
พอทุกคนกินนะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าอร่อยมาก โดยเฉพาะหมูบะช่อหรือว่าหมูเด้งของเขาเนี่ยนะทุกคน มันเข้มข้นมันอร่อยอะบอกไม่ถูก คือมันเนียนนุ่มเด้งพร้อมกัน และที่นี่เขาก็มีน้ำด้วยนะคะ เป็นน้ำสมุนไพร คือสดชื่นสุดๆ แล้วตับที่นี่นะทุกคนไม่คาวเลย นุ่มเด้งไม่กระด้าง
ใครสายเครื่องในต้องมาร้านนี้เท่านั้นค่ะ ร้านเขาเปิดทุกวันเลยนะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
รอบเย็นเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเลยจ้า